วิธีถอดหัวพิมพ์ epson l แปดศูนย์ห้า นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราถอดชุดตลับออกแล้วนะครับ ต่อไปมันจะติดอยู่ชุดนี้นะครับ นี่ครับ ตัวล็อกตลับนะครับ ให้เราหากิ๊บล็อก ประมาณนี้นะครับมานะครับ แล้ว ดูที่ช่องนะครับ มันจะมี ช่องด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ ช่องนี้นะครับ มันจะมีรูเล็กๆนะครับ ให้เราเสียบ แกนเหล็กตัวนี้ครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ งัดมันขึ้นนะครับ งัดนี่ครับ แค่นี้ก็หลุดล็อกแล้วนะครับ มันจะมีล็อกเดือยอยู่ด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงรูนะครับ แล้วก็ ดันล็อก นี่ครับ แค่นี้ก็ เอาออกได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ บางท่านติดอยู่ที่ชุดนี้นะครับ เอาออกไม่ได้นะครับ จริงๆเรา งัดจากด้านหลังก็ได้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีช่องอยู่นะครับ ด้านหลังเราสามารถก็สามารถงัดได้เหมือนกัน แต่ส่วนฝั่งนี้นะครับ มันจะมีสายแพนะครับ สายแพเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังนะครับ บางคนงัดแบบไม่รู้นะครับ ว่ามีสายแพจุดนี้นะครับ สายแพขาดนะครับ ก็ทำวิธีผมนะครับง่ายๆนะครับ โอเคครับผม